พุทธธรรมวาระพิเศษ ในเช้าของวันที่ สิบสาม มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ณ วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม ถึงการกลับมา บูรณะ วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ และมา สร้าง พระพุทธรูป สร้าง เสนาสนะต่างๆพัฒนา วัดแห่งนี้ใหม่ อีกครั้งหนึ่ง ในการกลับมาในคราวครั้งนี้ ด้วยเหตุอันใด เพราะอะไรจึงต้องกลับมา ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง เพื่อน้อมไป เผยแผ่บอกต่อ แก่จิตทั้งหลาย ให้เขาทั้งหลาย ได้เข้าใจถึงการกลับมา สู่วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ ศรีเชียงของ ในคราวครั้งนี้ ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ฟังให้เข้าใจ แล้วค่อยน้อมไปเผยแผ่ ตามคำกล่าว จากเราตถาคต ที่กล่าว ให้ลูกนั้นได้ฟัง ที่แสดงธรรมอธิบาย ให้ลูกได้พิจารณา พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ยก็ดีแล้วละลูก ที่ลูกนั้นได้ถามคำถามนี้ขึ้นมา เพราะการที่คนเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราควรที่จะ มีเหตุมีผลในสิ่งที่ทำ รู้แจ้งในสิ่งที่ทำ ทำด้วยความรู้ความเข้าใจ รู้เหตุที่ทำรู้ผลที่ทำที่จะก่อเกิดขึ้นมา ว่าเพื่ออะไรเพราะอะไร นั่นย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ทีนี้ลูกก็จงตั้งใจพิจารณาธรรม ดังต่อไปนี้ ที่เราตถาคตจะกล่าวให้ฟัง ทั้งห้าประการนี้ แล้วลูกก็จะหาคำตอบ ให้กับคำถามของตนเองได้ ทำในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้เถิดว่า พุทธอุทยานภูสวรรค์ วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ ศรีเชียงของ สถานที่แห่งนี้แดนธรรมแห่งนี้นั้น มีความสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาอยู่มาก เพราะเป็นสถานที่ แห่งการก่อเกิดธรรม กึ่งพุทธกาล เป็นสถานที่ ที่ก่อเกิดหนทางแห่งความพ้นทุกข์ กึ่งพุทธกาลคือ เป็น สถานที่ ที่ก่อเกิด หลักสูตรค้นหาตัวตนขึ้นมา เป็นสถานที่ ที่สำคัญมาก เพราะมีพลังแห่งพุทธบารมี ธรรมบารมีสังฆบารมี ที่ทำให้ ธรรมกึ่งพุทธกาลได้ก่อเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ และเป็นสถานที่ ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว เพื่อรอการนี้โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็น ภพภูมิเจ้าที่ เทวดาน้อยใหญ่ ลูกกาเทวดาทั้งหลายในภูมิแห่งนี้ หรือว่าจะเป็นนาคนาคีนาคนาคา ภพภูมิเมืองบาดาลทั้งหลาย นาคพิภพทั้งหลายในแถบนี้ เขาก็รอการมาของลูก คือการก่อเกิดองค์พระยาธรรมิกราช การก่อเกิดองค์พระพุทธเจ้าน้อย การก่อเกิด ธรรมกึ่งพุทธกาลและการเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาล เขาทั้งหลาย ต่างก็เฝ้ารอเวลานี้มานาน จนลูกนั้นก็ได้มาแล้ว และก็ได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ได้แสดงธรรมกึ่งพุทธกาลให้เกิดขึ้นในที่นี้แล้ว ได้สร้างหลักสูตรค้นหาตัวตน หนทางแห่งความหลุดพ้นกึ่งพุทธกาลให้เกิดขึ้นในที่นี้แล้ว และได้สร้าง องค์พระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ เป็นตัวแทนแห่งธรรมกึ่งพุทธกาล เป็นพลังพุทธะ ที่มีพลังมากอยู่ทิศทางเหนือสุดของประเทศไทย ลูกนั้น ก็ได้พากัน ช่วยกันทำให้ทุกสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ ก็เกิดขึ้นและสมบูรณ์ดีแล้วในที่แห่งนี้ ตามที่ดวงจิตทั้งหลายรอคอย จึงมีเหตุมีปัจจัย ที่ได้รอบแห่งการสละออก เพื่อที่ลูกทั้งหลาย จะได้มาด้วยการ แสดงถึงการไม่ยึดติด แสดงถึงการสละออก เพื่อก่อเกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ค้ำหนุนให้ลูกทั้งหลาย สามารถที่จะสร้างบารมี ต่อต่อไปได้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ก็มีความสำคัญอยู่มาก และถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว จึง ไม่อาจเป็นอื่นไปได้นอกจากการที่ จะต้องพัฒนาต่อยอด ให้มีความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ในกึ่งพุทธกาลนี้ จนสิ้นสุดอายุ แห่งพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญลูก และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ ที่ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว ให้เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ในยุคกึ่งพุทธกาลจึงไม่อาจ ที่จะเปลี่ยนเป็นอื่นไปได้ ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ เหนือสุดของประเทศไทย ติดเขตของประเทศลาว ติดประเทศพม่า และใกล้ประเทศจีน เป็นสถานที่ ที่เหมาะสม กับการเผยแผ่ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล การเผยแผ่ธรรมะอาเซียน เผยแผ่ธรรมสู่ประเทศเพื่อนบ้าน และในทางทิพย์ก็คือ ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของประเทศไทย แผ่พลังบารมีจากเหนือลงใต้ ให้ไทยนั้น มีความสงบสุขร่มเย็นมีความสุขความเจริญ ติดตะเข็บชายแดนของประเทศอีกสองสามประเทศ ซึ่งเป็นสถานที่ ที่จะยึดตะเข็บชายแดนของประเทศแต่ละประเทศ ด้วยธรรมกึ่งพุทธกาลให้ก่อเกิดความปรองดองก่อเกิดความรักความสามัคคีต่อกัน ให้มีสิ่งที่ดีๆก่อเกิดขึ้นเป็นปึกแผ่นร่วมมือร่วมใจกัน ด้วยความรักความเมตตา ด้วยธรรมกึ่งพุทธกาลจากอีกหลายประเทศ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้น องค์หลวงพ่อใหญ่ก็ดี พลังธรรมกึ่งพุทธกาลก็ดี พลังของลูก ผู้ซึ่งเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อยที่ได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว รวมถึง เหล่าพระโพธิสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายด้วย ก็จะรวมพลังมา เป็นพลังที่จะค้ำหนุนธรรมกึ่งพุทธกาล ให้สามารถเผยแผ่ประกาศไปได้กว้างไกล ก่อเกิด คุณอันอันแก่ดวงจิตทั้งหลายในโลกในวัฏฏะสงสาร เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย จึงเป็นเหตุที่ลูกนั้น กลับมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอด ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรม สิ่งที่เป็นนามธรรม พัฒนาให้ธรรมกึ่งพุทธกาลสว่างไสวเจริญรุ่งเรืองในที่แห่งนี้ ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่าการที่ลูกทั้งหลายนั้น ได้มอบถวาย สถานที่แห่งนี้สละออกแล้ว ให้เป็นของพระพุทธศาสนาของพระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่ใน อำเภอนี้ในสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าท่าน ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นตัวแทนแห่งองค์พระรัตนตรัย ผู้รับสถานที่นี้ไว้ เพื่อที่ลูกทั้งหลาย จะได้สละออกและถวายให้ก่อเกิดพลัง พุทธบารมี ธรรมบารมีสังฆบารมี ก่อเกิดอานิสงส์แห่งการสละออก เพื่อให้มีพลังคุณงามความดีเติบโตยิ่งใหญ่ให้ลูกดำเนินต่อไปได้แสดงถึงการละแล้ว การไม่ยึดติดไม่ครอบครอง ไม่ได้สนใจที่จะมา ยึดติดกับ สิ่งที่เป็นวัตถุเสนาสนะสิ่งของภายนอกต่างๆถึงแม้จะสร้างขึ้นมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบากเพียงใดก็ตาม ก็พร้อมสละออก และลูกทั้งหลาย ก็ได้ทำหน้าที่ของตนได้เป็นอย่างดีในการสละออก เพราะตั้งแต่ที่สละออกแล้ว ก็ไม่เคยหวงแหนอะไร ไม่เคยเป็นห่วงอะไร ไม่เคยนึกถึงสถานที่แห่งนี้อีกเลย ลูกทั้งหลาย ทำดุจดังว่าที่แห่งนี้ไม่เคยมีไม่เคยเป็น ไม่เคยเกิดขึ้น แม้บางครั้ง ลูกทั้งหลายจะเดินทางผ่านก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า เป็นเราเป็นของเรา ไม่ได้รู้สึกอะไรที่จะยึดติดอะไร ถึงแม้ว่า ผู้ที่มาอยู่ ไม่สามารถดูแลเสนาสนะต่างๆ ให้มีความ เป็นระเบียบเรียบร้อยเจริญรุ่งเรือง ดังสมัยที่ลูกนั้นอยู่ ลูกทั้งหลายก็ไม่ได้เป็นทุกข์ ไม่ได้กังวลไม่ได้เป็นอะไรเลย กับสิ่งที่ลูกทั้งหลายได้พบได้เห็น เพราะได้สละออกแล้ว เมื่อลูกได้พิสูจน์ตน โดยการแสดงถึงการสละการละ การตัดการวางที่แท้จริงแล้ว นั่นคือการสละออก ที่ สำเร็จแล้วในความตั้งใจ ฉะนั้นลูกจึงสอบผ่าน ในการสละออก เมื่อสอบผ่านแล้ว ก็สามารถที่จะกลับมา เพื่อที่จะพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป โดยอยู่เหนือความยึดติดในสิ่งใดๆทั้งปวง โดยอยู่เหนือการยึดมั่นถือมั่น ในเสนาสนะสถานที่องค์พระ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เคยสร้างเอาไว้ เพราะลูกได้แสดงถึงการอยู่เหนือทุกสิ่งเหล่านี้ และได้เห็นแล้วว่าสอบผ่านแล้ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อสอบผ่านแล้วก็ไม่มีอะไรต้องยึดติดว่า ถวายแล้วหรือว่ายังไม่ถวาย เป็นของใคร เป็นยังไง เพราะในที่สุดแล้ว วัดทุกวัดทุกสถานที่ในโลกใบนี้ที่เป็นพุทธสถานก็เพื่อ ทำให้ก่อเกิดสาธารณประโยชน์แก่จิตทั้งหลายให้ได้มากที่สุด โดยไม่ได้สร้างเพื่อให้ก่อเกิด คุณประโยชน์หรือความยึดถือแก่ดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง แต่สร้างขึ้นมา ก็เพื่อให้ก่อเกิดสาธารณประโยชน์ ให้มากที่สุด ก็ดีกว่าสร้างแล้วก็ทิ้งล้างเอาไว้ สร้างแล้วก็ทิ้งให้เสื่อมให้โทรมไป โดยยังไม่ได้รอบ ที่จะให้เสื่อมให้โทรม คือยังไม่ถึงเป็นร้อยปี เป็นสองสามร้อยปีจนเปลี่ยนยุค เปลี่ยนผู้คนจนไม่มีใครที่สามารถดูแลได้ แต่ว่ายัง เป็นยุคที่ลูกทั้งหลายพอที่จะ สานต่อคุณงามความดีนั้นได้ และพัฒนาให้เจริญมากยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อที่จะได้ใช้สถานที่ ที่สร้างขึ้นมาจาก กำลังศรัทธาของญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายตั้งแต่เริ่มจนสร้างองค์พระใหญ่สำเร็จ จะได้ต่อยอดความดีของพวกเขาให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยที่จะได้ ไม่ต้องทิ้งให้ความดีเหล่านั้น สูญเปล่า ทิ้งให้รกร้างทิ้งให้ กลายเป็นวัดที่เสื่อมโทรมไม่มีใครซ่อมแซมไม่มีใครดูแล อย่างนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้ จึงกลับมาด้วยเหตุอันสมควรที่จะกลับมา ด้วยการมาทำให้ความดีที่ทำไว้นั้น เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปยิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยการมาใช้สถานที่ ที่สร้างด้วยความทุกข์ยากลำบาก ให้ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองและเกิดประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยการเผยแผ่ประกาศธรรม กึ่งพุทธกาล รวมถึง ลูกทั้งหลายก็ได้ไปอยู่ที่ มหาวิทยาลัยธรรมิกราชจังหวัดสุรินทร์ จนลูกนั้น ก็ได้ทำให้ ทำกึ่งพุทธกาลสมบูรณ์แบบด้วย ไตรปิฎกธรรมกึ่งพุทธกาลที่รวบรวม อยู่ในธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ทำให้โครงสร้างของ ธรรมกึ่งพุทธกาลของ พระพุทธศาสนาในยุคนี้ ก่อเกิดขึ้นสมบูรณ์ดีแล้ว ลูกทั้งหลาย ได้ทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แล้วจึงได้รอบ ที่จะต้องมาเผยแผ่ประกาศธรรมธรรมะอาเซียน เปิดแก่ประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะได้เผยแผ่ให้กว้างไกล ออกไปทั่วโลก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า เมื่อลูกนั้นกลับมายังสถานที่แห่งนี้แล้ว สิ่งที่ลูกต้องทำต่อไปก็คือ การบูรณะซ่อมแซมสถานที่องค์พระ สิ่งใดๆที่ชำรุด หรือว่าเสื่อมโทรม ก็บูรณะ ให้กลับคืนสู่สภาวะ แห่งความสมบูรณ์ดีงาม และสิ่งใดที่ควรจะสร้างเพิ่ม ก็สร้างเพิ่มไปเรื่อยๆ พัฒนาให้ก่อเกิดความรุ่งเรือง เหมาะสมคู่ควรแก่การเผยแผ่ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล และเพื่อให้เป็นสถานที่ แห่งการเผยแผ่ธรรมะอาเซียนต่อไป พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้น หน้าที่ภารกิจที่จะต้องมาทำที่แห่งนี้ ก็เลยได้ก่อเกิดขึ้น เริ่มต้นขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่งในรอบที่สอง ต่อไปนี้ลูกก็จง ถอดรหัสงานรหัสธรรมแล้วค่อยๆทำทุกอย่างไปตามขั้นตอน ทุกอย่างก็จะเปิดและจะดำเนินไปเองตามรอบตามเหตุนั่นละลูก ต่อไปทำในประการ ที่ห้า ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า สิ่งที่ลูกทั้งหลายนั้นได้ทำในวันที่ผ่านมา ได้ทำในวันนี้ จะเป็นเหตุ เป็นปัจจัยค้ำหนุนให้ พระธรรมกึ่งพุทธกาลนั้น มีกำลังในการค้ำหนุน ทำให้ธรรมกึ่งพุทธกาลสามารถที่จะหมุนวงธรรมจักร ได้กว้างไกลและไกลไปเรื่อยๆ เพราะความดีที่ทำมาแล้วก็คือ การสร้างเสนาสนะในที่แห่งนี้ รวมถึงองค์พระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ สร้างเสร็จสมบูรณ์ดีแล้ว น้อมถวายเป็นพุทธบูชาจนก่อเกิด การสละละ การทานที่ยิ่งใหญ่ และในวันนี้ก็กลับมา เพื่อบูรณะ ทำให้ก่อเกิดอานิสงส์ที่มากเพิ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก ซึ่งถือว่า สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ แห่งการรองรับบารมีอันยิ่งใหญ่ และเมื่อบารมีอันยิ่งใหญ่ได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ก็จะแผ่ขยายกระจายไปทั่ว ทั้งโลกทั้งโลกา ทั่วทุกที่ทุกแห่งหน จากกึ่งพุทธกาลก็จะหมุนรอบ อีกครั้งหนึ่งณวัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจถึงการกลับมาในคราวครั้งนี้ บ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าเหตุอันใด ลูกทั้งหลายจึงต้องหวนกลับมา สู่วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ เพื่อทำธุรกิจหลายอย่าง และบูรณะวัดแห่งนี้ใหม่ รวมถึงองค์พระใหญ่ด้วย ลูกพอจะเข้าใจถึงเหตุและผล ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่มีความสำคัญมาก และถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ จะเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาล สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ ลูกทั้งหลาย ได้สละออกแล้ว แล้วก็ได้สอบผ่านแล้ว ในการสละออก จึงกลับมาเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ ต่อยอดคุณงามความดีของทุกคนที่ได้มาร่วมสร้างร่วมทำให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นกว่านี้ไปอีก และได้ทำหน้าที่ของตน ในแต่ละอย่างให้สมบูรณ์และสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป ในที่แห่งนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ให้สามารถ มีพลังค้ำหนุนให้หมุนจากกึ่งพุทธกาล หมุน สิ่งที่ดี คือธรรมะอาเซียน หมุนรอบไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน สู่โลกสู่จักรวาลวัฏสงสาร ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ